สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ISUZU D-max ปี สองพันหก นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันเป็นตัว slx นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ รถคันนี้เราจะขายในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับคันนี้นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท นะครับ ราคานี้ถือว่าโอเคนะครับ อ่าด้วยสภาพรถประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆถือว่าสวยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับใช้ได้มีเครื่องเสียงนะครับคันนี้มีเครื่องเสียง เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู มีเครื่องเสียงคันนี้มีเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นเบาะดำแดงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าสวยนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ ใช้ได้นะครับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับคันนี้เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยแหละเครื่องเสียงได้ดังดังดีครับใช้ได้เลย นี่นะครับ นี่เนาะนี่เนาะช่องช่องแอร์ทุกอย่างโอเคเนาะ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองกิโล ก็วิ่งเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ารถสภาพทุกอย่างโอเคครับช่วงล่างดีเครื่องเกียร์ดี เกียร์ดีช่วงล่างดีเครื่องดีนะครับรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ซอกเดิมทั้งหมดนะครับนี่นะครับ อมนะเพื่อนๆนี่นะครับ เพจเดิมนะครับปีสองพันหกนะครับเนาะ นี่นะครับไม่เคยยิงใหม่นะครับเนาะ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับนี่นะครับไม่ไอนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ ปกติเลยนะครับ วิ่งทางไกลสบายนะครับ ตรงนี้อยู่ครบทั้งหมดนะครับถือว่ารถได้เดิมนะครับเพื่อนๆ คันนี้เราขายในราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะไม่แพงราคานี้ผมว่าไม่แพงนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสีก็ประมาณสัก สีก็ตีไปสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่นะครับเนาะมันก็จะมีตรงยางมะตอยด้านล่างหน่อยนึงที่เป็นตำหนินะครับเนาะ นิดหน่อย นะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเล่มพร้อมนะภาษีหกแปดเนาะขาดเดือนภาษีแปดมีนาเพิ่งขาด นะฮะ นี่นะครับใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะ ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสามแล้วผมเป้นะบ้านใหม่รถมือสองดีให้บริการรถคันนี้สวยนะครับเพื่อนขายในราคานี้ด้วยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท มันก็จะมีคันฟ้าอีกคันนึงที่ขายราคานี้นะครับปีเดียวกันตัวเดียวกันครับ ประมาณนี้เลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ผมว่าราคานี้คุ้มนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเพื่อน ขายได้ถือว่าถือว่าใช้ได้คุ้มเลยนะครับ แต่มันก็จะมีตำหนิตรงนี้ครับนิดหน่อยหลุดๆนิดนึง ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท รถคันนี้ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะ ปีมันต่ำนะครับเนาะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสามนะเป้บ้านใหม่รถมือสองหนึ่งนี้ให้บริการคัสซีทุกอย่างสวยหมดนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะฮะ นี่นะครับ นะครับ ก็สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ